ถามกันเยอะมาก <coughs> ดีแม็กตาตั้งมีไหมดีแม็กตาตั้งมีไหมนี่ไง
นี่ไง FC
นี่ไง ดีแม็กไฟตาตั้ง มาแล้วนะ ราคาเบาๆด้วย แบงค์
ครับผม
ราคาไม่ถึง 200,000
ว้าว
ดีแม็กราคาไม่ถึง 200,000
นี่ไง FC
เบาะหนังสวยๆนะมี turbo timer ด้วย
อ่า
เลขไมล์วิ่ง 119,000 ไมล์ 119,000เบาะหนังดีแม็กไฟตาตั้งเครื่อง
อืม
2.5 ราคาไม่ถึง 200,000 บอกเลย ก็ไม่แพงนะ ยางยังเลี่ยมกริบอยู่เลยนี่ยางดอกเต็มเลย โอ้โหดูดิ เดี๋ยวล้างเครื่องหน่อยนะฮะ มาดิบๆเดิมๆนะยังไม่ล้างเครื่องติ๊กเกอร์อยู่เนี่ย รถเก่าไม่ว่านะแต่ห้ามชนนะคอนเซปต์เฮียฝาโปร่งไม่มีแกะน็อตนะซอกเซิร์กเดิมคานเดิม แบงค์มาดูเม็ดอาร์คมาดูแผ่นเพจลูกนี่ แผ่นเพจเดิมๆเลย ราคาไม่ถึง 200,000
ราคาเบามาก
มีอยู่จริง